สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 377 ลาออกจากงานแล้วไม่ส่งประกันสังคมต่อเกินเวลา6เดือนต่อมาได้งานทำแล้วส่งมาตรา33เหมือนเดิมเราจะได้เงินตอน55คิดต่อเนื่องหรือว่าคิดยังไงคะ เงินชราภาพในกรณีที่ได้เงินเดือน 15,000 บาทเช่นเดิม ไม่คิดต่อเนื่องครับแต่คิดต่อจากเดิม ต่างกันนะครับถ้าคิดต่อเนื่องเนี่ยมันหมายความว่าคุณเว้นว่างไปก็คิดอันที่เว้นว่างด้วย ดังนั้นครับในช่วงที่เว้นว่าง6เดือนไม่ได้เป็นผู้ประกันตนไม่มีการนำส่งเงินสมทบไม่มีการคิดอะไรเพิ่มในช่วงนั้นนะครับว่างก็คือว่างคุณไม่ได้นำส่งเงินสมทบนะครับดังนั้น คิดรวมใช้คำใหม่ครับใช้คำว่าคิดรวมกันไหมอย่าไปใช้คำว่าคิดต่อเนื่องถ้าคิดต่อเนื่องเดี๋ยวจะเหมารวมว่าช่วงว่างก็คิดด้วยนะครับดังนั้น คิดรวมแต่ช่วงที่เว้นว่างไม่เอามาคิดนะครับคือการนำส่งเงินสมทบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดูในเรื่องของยอดเงินสะสมหรือในเรื่องสถิติที่เป็นจำนวนเดือนที่นำส่งเนี่ยนะครับ นับรวมทุกช่วงเข้าด้วยกันแม้ว่าแต่ละช่วงนั้น จะไม่ต่อกันนะครับคือเราอาจจะเคยส่งไว้100เดือนเว้นไป10ปี กลับมาส่งอีก ก็เริ่มนับต่อไปครับเป็น101 102เดือนไหนนำส่ง ก็นับเป็น1เดือนนะครับ มาที่ข้อ2ครับกรณีที่ได้งานใหม่แล้วเงินเดือนไม่ถึง 15,000 บาทตอนชราภาพจะคิดเงินชดเชยจากชราภาพเก่าไหมหรือคิดยังไงคะ ก็คิด ผมจะบอกยังไงดี คือสถิติเนี่ยก็อย่างที่อธิบายไปแล้วในเบื้องต้นนะครับก็คือคิดรวมทั้งหมดเลยคิดรวมทั้งหมดเลยนะครับ คุณไม่ได้บอกมาครับว่าคุณนำส่งมาทั้งหมดกี่เดือนถ้าคุณนำส่งมาไม่ถึง180เดือนเนี่ย การคำนวณบำนาญก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับคุณจะได้รับเงินชราภาพเป็นบำเหน็จบำเหน็จมาจากยอดเงินสะสมครับสะสมในส่วนชราภาพสะสมไว้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นนะครับอาจจะมีเงินเพิ่มที่ประกันสังคมคิดเพิ่มให้เป็นผลประโยชน์ตอบแทนหรือว่ามีประกาศเพิ่มให้พิเศษเป็นบางช่วงนะครับก็บวกเพิ่มเข้าไป ดังนั้น ถ้าหากเป็นรูปแบบที่นำส่งไม่ถึง180เดือนและได้เป็นบำเหน็จเนี่ย ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากส่งไว้เท่าไหร่ก็รับไปเท่านั้นบวกด้วยผลประโยชน์ตอบแทนนะครับแต่ถ้าหากว่าส่ง180เดือนขึ้นไปก็จะคิดบำนาญครับการคิดบำนาญมีตัวแปร2อย่างครับคือระยะเวลาในการนำส่ง และ ฐานค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายระยะเวลาในการนำส่งเนี่ย ก็เหมือนที่อธิบายในช่วงแรกเลยครับ มันเป็นสถิติการนำส่งเงินสมทบดังนั้นนับรวมทุกช่วงเข้าด้วยกัน ไม่นับเฉพาะช่วงที่เว้นว่างเท่านั้นนะครับเว้นว่างก็ปล่อยว่างไปกลับมาส่งต่อนับสถิติรวมกันจำนวนเดือนยิ่งมากยิ่งมีโอกาสทำให้เปอร์เซ็นต์เติบโตครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวแปรครับคือฐานค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้าย ให้ดูหลังจากที่ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงแล้ว แล้วก็จะไม่เป็นผู้ประกันตนอีก ก่อนที่จะไปรับเงินกรณีชราภาพเนี่ยครับ ให้มองย้อนกลับไปของการนำส่งเงินสมทบ 60 เดือน ก่อนที่ความเป็นผู้ประกันตนจะสิ้นสุดลงนะครับ ถ้า 60 เดือนของคุณเนี่ยมันต่อเนื่องกันมา คุณก็หยิบมาใน 60 เดือนที่ต่อเนื่องกันเลย หรือว่า 60 เดือนเนี่ยมันไม่ได้ต่อเนื่องกัน มันมีเว้นว่างคั่นอยู่บ้าง คุณก็แค่นับจำนวนเดือนทุกเดือนที่มีการนำส่ง นับมาใน 60 เดือนล่าสุด แล้วก็ดูครับว่าใน 60 เดือนล่าสุดนั้น มีฐานค่าจ้างเท่าไหร่อยู่บ้าง ถ้า 60 เดือนเป็น 15,000 ทั้งหมด ก็แสดงว่าฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายคือ 15,000 แต่ถ้า 60 เดือนสุดท้าย มีค่าจ้างที่ไม่ใช่ 15,000 ปนอยู่ด้วย อย่างเช่น คุณเคย 15,000 มาโดยตลอดครับ แต่คุณมาได้งานใหม่ไม่ถึง 15,000 ถ้าหากว่าของเก่าที่เป็น 15,000 ยังอยู่ในห้วง 60 เดือน และของใหม่ก็มีขึ้นมาใหม่เนี่ย ก็ต้องเอาไปเฉลี่ยกันครับ ของเก่ามี 15,000 กี่เดือนล่ะ ก็คิดออกมาเอาทั้งหมดน่ะบวกกันนะครับ ของใหม่ก็บวกกัน แล้วก็เอาทั้ง2ยอดเนี่ยของใหม่ของเก่างานเก่างานใหม่เนี่ยมาบวกกันให้มันครบ 60 เดือน แล้วหารด้วย 60 ครับ ก็จะออกมาเป็นฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะครับ ดังนั้นสรุปข้อ 2 ครับ ในเรื่องของเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเกิดจากจำนวนเดือนในการนำส่งก็คือนับรวมของเก่าครับ ส่วนฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายก็ให้ดูเพียงแค่ว่า 60 เดือนล่าสุดนั้นมันมีฐานไหนอยู่บ้าง ก็หยิบเอามาให้ครบทั้ง 60 ตัว มาบวกกันให้ครบแล้วหาร 60 ก็จะออกมาเป็นฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ